อันนี้จะเป็นขวดที่ เอ่อ รอให้มันเย็นแล้ว แล้วก็แช่ตู้เย็นแล้ว
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าอยู่ใน ลักษณะที่เราจะวางจำหน่ายก็คือมันต่อตู้เย็นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพอมันเย็นแล้วเนี่ยไอ้ความกดอากาศมันก็จะกดให้ ให้ฝามันเว้าลงไป ทีนี้การทดลองคราวนี้ก็คือเราเรามีการ
อืม
แปรปริมาณที่ใส่เข้าไป
ค่ะ
กับแปรอุณหภูมิ เพื่อจะดูว่าอุณหภูมิร้อนหรือเย็นในขณะที่ใส่เท่ากันหรือใส่มากใส่น้อย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีผลกับแรงบิดเปิดฝาขวดไหม
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็จะทดลองให้ดูเลย
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องวัดแรงบิดเปิดฝาขวด
ค่ะ
ยี่ห้อ Nextech นะครับ
ค่ะ
ก็หลักการก็คือว่าเราเอาขวดมาแล้วเราก็ ถ้าขวดใหญ่ อันนี้มันมันสามารถที่จะ มันเป็นตัวหนีบเนาะเราสามารถที่จะขยับออกได้ถ้าเป็นขวดใหญ่ขึ้น
อืม
ถ้าขวดเล็กก็แคบเข้ามามันอาจจะแล้วแต่เราจะขยับ
โอเคค่ะ
อันนี้เราก็ใช้ประมาณนี้ก็พอดี
ค่ะ
อันนี้เราก็เป็นที่เปิด เปิดทางออกมาห่างแล้วเราก็เอาของเราใส่ แล้วเราก็หนีบเข้ามา หนีบเข้ามา นี้เราก็จะไม่เคลื่อนที่ละ น่าจะพอดีละ แล้วเราก็เปิด เราสามารถที่จะเลือกเมนูต่างๆได้ แต่ว่าไม่ไม่ได้ต้องไปยุ่งมันหรอกก็
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเลือกให้มันจำค่าก็ได้ แต่เราจะอ่านค่าแล้วจดเลย อันนี้แค่ว่าเปิดแล้วก็เปลี่ยนหน่วย
ค่ะ ค่ะ
จะเอาหน่วยอะไรหน่วยกิโลกรัมฟอร์สเซนติเมตร มันจะมีหลายหน่วยให้เลือกในทางวิทยาศาสตร์เนาะ
ค่ะ
นิ้วปาวฟอร์ส ฟุตปาวฟอร์ส ออน นิ้ว แต่ว่าเราเราจะเป็นหน่วยนิวตัน
ค่ะ
นิวตันเมตร
ค่ะ
ทีนี้ผมจะลอง จะลองเปิดให้ดูนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือที่ ที่ เจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียส
ค่ะ
อ่า แล้วก็ความสูงก็ประมาณ ประมาณเซนกว่าๆแล้วก็ที่
ค่ะ
สองร้อยจุดเจ็ด กรัม
ค่ะ
ลองเปิดดูว่าจะได้ โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาใหม่ แน่นยัง ประมาณ ห้าจุดสี่
ค่ะ
นิวตันเมตร จะเห็นว่าแต่ว่าอันเนี้ย อ่าลองถ่ายตัวนี้ด้วยครับ ก็จะเห็นว่าที่จริงแล้วว่าปกติแล้วเวลาที่ commercial เวลาที่เราเข้าขายเนี่ยเขาจะเหลือ เอ่อเขาเรียกว่า head space ก็คือช่องว่างจากระดับของของจนถึงฝาขวดเนี่ย
ค่ะ
ประมาณประมาณไม่เกินหนึ่งเซนแต่นี้เราตั้งใจให้เยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
คือสมมติฐานคือถ้ามันเยอะขึ้น อากาศที่จะถูกไล่ตรงนี้ก็จะออกไปมากขึ้นแรง
อืม
แรงสุญญากาศที่แรงบิดบิดที่ต้องใช้อาจจะมากขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้ามันใกล้ฝาขวดสักหน่อยหนึ่ง คือเติมมากกว่านี้
ค่ะ
มันก็น่าจะใช้แรงบิดน้อยลงอันนี้ ห้าจุดสี่ นะครับ
อืมค่ะ
ห้าจุดสี่สอง ตอนนี้เราจะทำอีกขวด